ขุนแผนเมืองไทย ยกให้พี่เขาเลย All New หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัว L เด้อไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกกระจังหน้าโครเมียมพี่น้อง เอฟ ซี จ๋ายังรอมาพร้อมกับ แม็ก All New ปี สองพันยี่สิบ ผู้ใดบ่มัก อยากได้แม็กซิ่งแม่นบอบอกเสี่ยมาเดี๋ยวเสี่ยจัดให้ครับพี่น้อง เบิ่งภายนงภายใน สวยสวยไอตัวนี้มันเสียนี่ วิวิธีแก้ดึงมองพี่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ พี่น้องครับ เบิ่งเลย หัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับ ปี สองพันสิบแปด ฟรีดาวน์ เอาไปออกรถศูนย์บาท ไม่แค่แสนเดียวพี่น้อง เอฟ ซี จ๋ากระบะไรเนอร์ยังงามนะครับ ยังสวยท่อซิ่งไทเทเนียม เบิ้ลตัดสับระเบิดนะครับ ขุนแผนเลย ผู้ใดขับคันนี้ละหวานเจี๊ยบ ไม่แสนเดียวพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มาเบิงห้องเครื่อง เครื่องเดิมเครื่องสวยเอาไปฟรีดาวน์ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน เงินเดือน หมื่นสองพัน บาทออกได้พี่น้องนะครับ เบิงเลย หัวนงหัวน็อตเดิมหมดจ้ะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน งวดผ่อนหกพัน ฟรีดาวน์ส่งฮอดหน้าบ้านเสี่ยยะจัดให้